ห้ามตอบว่าผิดหรือไม่
วันที่ 3 มกราคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ที่ห้องประชุมศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โอท็อปเซ็นเตอร์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดโครงการปฏิรูปการเมือง สุจริตบนฐานของการเลือกตั้งกิจกรรมหลัก ให้ความรู้ที่เท่าทัน ในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการดังกล่าว ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าอบรมประกอบด้วย ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือผู้แทน ผู้สนับสนุน ผู้ช่วยหาเสียง เครือข่ายภาครัฐ เครือข่ายภาคประชาชน ประชาชนทั่วไปที่ให้ความสนใจ และสื่อมวลชน รวมจำนวนทั้งสิ้น 250 คน ด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำรงตำแหน่งครบวาระเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ประกาศให้มีการเลือกตั้ง โดยกำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 และได้ดำเนินการรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง 42 เขตเลือกตั้ง ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคม 2567 มีผู้สมัครรวมจำนวนทั้งสิ้น 131 คน และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ช่วยหาเสียง ผู้สนับสนุน ผู้สังเกตการณ์ ผู้เกี่ยวข้อง และประชาชนทั่วไป ให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งได้อย่างถูกต้อง เพื่อลดปัญหาเรื่องร้องเรียน ร้องคัดค้านการเลือกตั้ง อันเกิดจากความเข้าใจผิดในสาระสำคัญของกฎหมาย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีจึงจัดทำโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้ง กิจกรรมหลัก ให้ความรู้ที่เท่าทัน ในการกระทำผิดทางการเมือง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ วิธีปฏิบัติ ในการเลือกตั้ง แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ช่วยหาเสียง ผู้สนับสนุน สื่อมวลชน ประชาชนทั่วไป เครือข่ายหน่วยงานของรัฐ และเครือข่ายของภาคประชาชน สร้างการยอมรับ การรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคี การรักษาความเป็นมิตรก่อนและหลังการเลือกตั้งแก่ผู้สมัคร และลดความเข้าใจผิด ในสาระสำคัญของการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง และรณรงค์ป้องกันปราบปราม ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง การใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน
หาเสียงนะครับ โดยเฉพาะ เราจะเดินตามกฎหมายทุกอย่าง เดินตามระเบียบทุกอย่าง วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคม 2567 โดยมีเพื่อลดปัญหาเรื่องร้อง